ค้า NW Real Estate 78 อีกรอบนะครับผม
ใช่ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะที่รับชมช่อง NW Real Estate 78 นะคะ วันนี้แหม่มนะคะแล้วก็พี่นัทนะคะจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมอาคารสำนักงาน นี้ 5 ชั้นเลยนะคะแล้วก็รีโนเวทปรับปรุงเรียบร้อยพร้อมเข้าใช้งานเลย
ว้าว ใช่ครับ ทำเลเศรษฐกิจนะครับใจกลางเมืองนะครับตั้งอยู่ที่รามอินทรานี่เองนะคะน้องแหม่ม
ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ที่รามอินทรา 44 แยก 4 นะคะ
ใช่ครับติดเขาเรียกว่ารถไฟฟ้านะครับสายสีชมพูนะครับผม
ใช่อยู่ใกล้ค่ะอยู่ใกล้ถนนรามอินทรา
นี่ ใช่ครับผมก็
ซึ่ง
สะดวกเดินทางสะดวกสบายกันเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพู เมื่อสักครู่นี้เราก็ผ่านสถานีลาดปลาเค้ามาแล้วนะคะ
ใช่ครับผม ตอนนี้เราวิ่งอยู่บนถนนรามอินทรานะครับ
ใช่ค่ะ
ขาเข้าตัว
มีนบุรีใช่
มีนบุรีใช่ครับผม
เรากำลังจะไปเส้นทางนี้ก็คือจะไปมีนบุรีได้นะคะ แล้วก็ไปแฟชั่นไอแลนด์นะคะได้เลย
ว้าวห้างสรรพสินค้าชั้นนำนะครับตรงนี้นะครับ
ใช่
ใกล้มากๆนะครับ
ค่ะตอน
ข้างหน้าเนี่ยนะครับน้องแหม่มก็คือสถานีรถไฟนะครับกม.4นะครับรถไฟฟ้ากม.4
ค่ะ ค่ะ รามอินทรากม.4 นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะคะจะเป็นโตโยต้ารามอินทรานะคะ จะเป็นศูนย์โตโยต้าสาขารามอินทราส่วนด้านหน้าจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะคะรามอินทรากม.4 นะคะ
นี่ใกล้เสร็จแล้วนะครับเตรียมได้ใช้กันแล้ว
ใช่ค่ะ อ๋อตอนนี้เราก็แบบว่ากำลังจะมีความสะดวกสบายเข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งอาคารสำนักงานของเรานะคะที่ขายอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นอาคารสำนักงาน 5 ชั้นนะคะ ตกแต่งรีโนเวตพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็สร้างอยู่บนเนื้อที่ 100 ตารางวานะคะ
ก็กว้างขวางนะครับ
ใช
แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
่
ไม่ต้องกลัวนะครับมีที่จอดรถให้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ จอดรถสะดวกสบายมากๆเลยจะต้องบอกลูกค้าเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะสำหรับในปัจจุบันเนี่ย เมืองเศรษฐกิจเนี่ยต้องการที่จะใช้ออฟฟิศมากๆเลยใช้อาคารสำนักงานเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะปกติก็อาจจะมีทั้งเช่าและขายนะคะสำหรับของเรานะคะขายนะคะเป็นขายขาดเลยและราคาก็ถูกมากๆด้วยนะคะเมื่อเทียบกับทำเลนะคะ
ใช่ครับราคาถูกมากๆนะครับเมื่อเทียบกับทำเลนะครับที่น้องแหม่มบอกว่าราคาถูกเทียบกับทำเลเพราะอะไรนะครับ1ติดรถไฟฟ้านะครับใกล้
ใช่ ค่ะ
รถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ
ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสีชมพู
แล้วก็ ใกล้ทางด่วนนะครับ
ใช่ค่ะ
บูรพาวิถีนะครับแล้วก็ทางด่วนฉลองรัชนะครับ
อา ใช่ค่ะ
ก็สามารถนะครับเดินทางนะครับเข้าออกนะครับได้สะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม
ตอนนี้เราผ่านสถานีไมยราบด้วยนะคะ ตอนนี้เราผ่านมา 3 สถานีแล้ว มีลาดปลาเค้า มีรามอินทรากม.4 และก็ไมยราบนะคะ ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าตรงต่อไปนะคะ จากจุดนี้จากสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูไมยราบนะคะ ไป อาคารสำนักงานอีก 3.2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หรืออีก 6 นาทีค่ะ
ใช่ครับใกล้มากๆเลยนะครับผมเนี่ยน้องแหม่มครับข้างหน้านี้คือทาง
ใช่ค่ะ
พิเศษนะครับ
ค่ะ
นี่ครับตรงนี้นะครับใกล้มากเห็นไหมครับน้องแหม่มไปดาวคะนองได้ไปบางนาได้นะครับแล้วก็ไปกาญจนาภิเษกก็ได้นะครับเดินทางสะดวกสบายมากเลยนะครับผม
ค่ะ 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 เมื่อสักครู่เราผ่านสำนักงานจเรตำรวจแห่งชาตินะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ที่เขาเขียนเอาไว้นะคะ แล้วก็มุ่งหน้าตรงต่อไปนะคะ ก็จะไปมีนบุรีได้นะคะ แล้วก็จะ ไปทางด่วนใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับผม
ถ้าเกิดเราจะขึ้นทางด่วนก็จะไปอีกเส้นทางหนึ่ง แต่ว่าเราจะตรงไปก็จะไปทางมีนบุรีนะคะ
ใช่ครับตรงนี้เขาเรียกว่าแยกต่างระดับนะครับทางการทางพิเศษฉลองรัชนะครับผม
ค่ะ ค่ะ จากจุดนี้อีก 2.5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ก็จะถึงอาคารสำนักงาน 5 ชั้นนะคะ บนที่ดิน 100 ตารางวานะคะ วันนี้ช่อง NW Real Estate 78 นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมอาคารสำนักงานบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมช่อง NW Real Estate เนี่ย พาไปชม ทุ่งนาเยอะมากเลยนะคะ หรือว่าจะไปชมไร่อะไรอย่างเงี้ย วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศด้วยนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมาในเมืองนะคะ ในกรุงเทพมหานครเลย ซึ่งเป็นทำเล สำหรับทำออฟฟิศนะคะ สำนักงานนะคะ หรือจะเป็นโกดังสินค้าคลังสินค้านะคะ หรือจะปรับปรุงปรับเปลี่ยนเป็นหอพักอพาร์ตเมนต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ อยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยนะคะ ใกล้ถนนรามอินทราก็คือเป็นทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ลำดับด้านหน้านี้นะครับก็คือสถานีวัชรพลนั่นเองนะครับ
เราถึงสถานีวัชรพลแล้วนะคะ ซึ่งจากจุดนี้นะคะ ก็ตีไปประมาณระยะทางนะคะ จากสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูวัชรพลเนี่ย เราจะเดินทางประมาณ 2 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็รถไฟฟ้าสายสีชมพูเนี่ยจะเชื่อมต่อกับสายสีแดงด้วยใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ
ตรงมีนบุรีเนาะ
มีนบุรีนะครับ
ใช่ มีนบุรีจะเป็นสีแดงนะคะ ส่วนรามอินทราจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็แถวบางใหญ่รู้สึกจะเป็นสีม่วงใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับก็สีม่วงเนี่ยจะวิ่งมาตรง เกษตรนวมินทร์นะครับ
อ๋อทางนู้นใช่ไหมคะ
ก็มาเชื่อมต่อกับสายสีชมพูนะครับวิ่งเข้ามีนบุรีนะครับ
ค่ะ อะฮะ
แล้วก็วนเข้าทางกรุงเทพชั้นในได้นะครับจากมีนบุรีมาก็สะดวกสบายเลยนะครับผม
โอ้โฮ ใช่ค่ะ รู้สึกถึงความแบบว่า สะดวกสบายเหมือนอยู่ในกรุงเทพชั้นในนะคะ มีรถไฟฟ้าอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับก็ไปมาหาสู่กันสะดวกสบายแล้วครับเดี๋ยวนี้นะครับผม
ใช่ แป๊บเดียวนะคะ เดินทางสะดวกมากๆเลย แล้วก็ด้านซ้ายมือนะคะ เราผ่านปั๊มปตท.นะคะ เราผ่านปั๊มปตท.นะคะ มุ่งหน้าตรงต่อไปจะเป็นมีนบุรีนะคะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ก็อีกแค่ 1.3 กิโลเมตรเท่านั้น ซึ่งเรากำลังจะเดินทางไปที่รามอินทรา 44 แยก 4 นะคะ ตอนนี้เมื่อสักครู่นี้เราผ่านรามอินทรา 65 แล้วก็นี่เลย รามอินทรากม6 นะคะ
ใช่ครับ
เราผ่านสถานีรถไฟฟ้ารามอินทรากม6 นะคะ เมื่อสักครู่รู้สึกว่าเราผ่านหลายสถานีมากเลยนะคะ
เยอะมากเลยนะครับน้องแหม่มครับ
ใช่ มีตั้งแต่อะไรนะคะ มีสถานีรถไฟฟ้าลาดปลาเค้าเนาะ ลาดปลาเค้ากม4 นะคะ แล้วก็ไมยราบนะคะ แล้วก็กม6 แล้วก็วัชรพลเนาะ เมื่อกี้จะต้องวัชรพลก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็มากม6 รู้สึกสถานีเขาติดๆกันเลยนะคะพี่นัท
ติดกันเลยนะครับ
ใช่ ค่อนข้างจะแบบใกล้ๆกันนะคะ
ใช่ครับเพราะงั้นน่ะเราก็จะไปมาสะดวกสบายมากนะครับ
ใช่เดินทางสะดวก
จะไปไหนมาไหนก็สะดวกมากหรือจะน้องแหม่มคิดว่าน้องแหม่มจะไปตลาดมีนใหญ่ๆนะครับก็วิ่งแป๊บเดียวเองนะครับตรงนี้นะครับผม
ค่ะ อ๋อ ใช่แหม่มชอบไปเดินตลาดมีน ใช่ค่ะเมื่อสักครู่นี้ผ่านศูนย์ฟอร์ดนะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วก็เรายังมุ่งตรงต่อไปอยู่นะคะ ตอนนี้เราผ่านสถานีรถไฟฟ้าเมื่อสักครู่นี้เป็นกม6 แล้ว เรามุ่งหน้าตรงต่อไปนะคะ จากจุดนี้นะคะ เหลือระยะทางอีกเพียง 600 เมตรเท่านั้นนะคะ
ว้าวใกล้มากเลยนะครับผม
อ๋อเราก็จะถึง อาคารสำนักงาน 5 ชั้นนะคะ 5 ชั้น แล้วก็อยู่บนที่ดิน 100 ตารางวานะคะ สำหรับอาคารสำนักงานแห่งนี้นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยรามอินทรา 44 แยก 4 นะคะ ก็ถือว่าวันนี้รถไม่ค่อยติดนะคะพี่นัท
ใช่ครับผม
รถไม่ค่อยติด ปกติจะต้องติดเยอะกว่านี้นะคะ แต่วันนี้ก็ไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่นะคะถือว่าเดินทางสะดวกเลย
นี่ เราถึงสถานีรถไฟฟ้าคูบอนอีกแล้วนะคะน้องแหม่มโอ้โหใกล้มากเลยนะครับผม
โอ้โฮ ทำไมเราผ่านหลายสถานีมาก ตอนนี้เราผ่าน สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูใช่ไหมคะพี่นัทเป็นสถานีคูบอนนะคะ
ใช่ครับคูบอน
ก่อนคูบอนเนี่ยก็จะเป็นอะไรนะ เป็นกม6 แล้วก็คูบอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
รู้สึกหลายสถานีมากๆ ก็ค่อนข้างติดๆกันเลย ใกล้ๆกันนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังก่อสร้างกันแบบว่า
นะ เร่งด่วนเลยนะครับเนี่ย <chuckles>
แบบ ขมักเขม้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นัทเนี่ยด้านซ้ายมือเขากำลังทำกันเยอะแยะเลยนะคะ รู้สึกว่าเหมือนกับทำทั้งวันทั้งคืนนะคะ
ใช่ครับ
เคยมากลางคืนเขาก็ยังก่อสร้างกันอยู่นะคะ
เดี๋ยวเรากลับรถใต้สะพานนะครับต่างระดับคูบอนตรงนี้นะครับผม
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่เข้ามารับชมช่อง NW Real Estate 78 นะคะ วันนี้แหม่มกับพี่นัทนะคะ ก็ภูมิใจนำเสนออาคารสำนักงาน 5 ชั้น ตั้งอยู่บนที่ดิน 100 ตารางวานะคะ อยู่ที่ซอยรามอินทรา 44 แยก 4 นะคะ วันนี้แหม่มก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ มาชมบรรยากาศภายในกรุงเทพมหานครกันบ้างนะคะ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นชั้นนอก แต่ชั้นนอกในที่นี้ก็หนาแน่นเหมือนคล้ายๆชั้นในเลยนะคะ เพราะว่าชั้นในเราก็เคยไปบ่อยนะคะพี่นัทเนาะ จากจุดนี้ไปกรุงเทพชั้นในก็ไม่ไกลนะคะ แล้วก็ยิ่งตอนนี้มีแบบรถไฟฟ้าแบบเชื่อมต่อหลายเส้นทางสะดวกมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็กลับรถแล้วนะคะ การขับรถในกรุงเทพเป็นไงคะพี่นัท <laughs> แตกต่างจากเราขับต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
<chuckles>
เพราะว่าการขับในกรุงเทพนะคะ
ใช่ครับ
เราจะต้องแบบว่าค่อนข้างระมัดระวังรถเยอะเลยนะคะ เพราะว่ารถจะเยอะกว่าต่างจังหวัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็น จุดที่แตกต่างกับต่างจังหวัดนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบทำเลดีทำเลเศรษฐกิจนะคะ ก็ตรงนี้เหมาะมากๆเลย เพราะว่าเป็นแหล่งของการทำธุรกิจก็ว่าได้
ใช่ครับผม
นะคะสำหรับรามอินทรา
ใช่ครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยครับเมืองก็จะพัฒนาไปมากมายเลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก็ จะตรงนี้ก็อาจจะเหมือนกับกรุงเทพชั้นในเลยนะครับผม่ก็เศรษฐกิจมีมากมายแล้วก็ตรงเนี้ยใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะครับ
ใช อ๋อเดินทางสะดวกนะคะ
ใช่ครับทำให้สะดวกสบายนะครับ M-Link เนี่ยต่อไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิเลยนะครับผม
ค่ะ
ก็2สนามบินนะครับน้องแมนตรงนี้คือ
ดอนเมืองใช่ไหมคะ
ดอนเมือง ใช่ครับแล้วก็สุวรรณภูมิ
ใกล้ๆเนาะรู้สึกตรงนี้จะสะดวกนะคะรามอินทราเนี่ยค่อนข้างจะเดินทางสะดวก
ใช่ครับผม สะดวก
ไปนนทบุรีไปปทุมธานีก็ได้เข้าแบบมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอยู่กลางๆใช่ไหมคะ
กลางๆใช่ครับผม
อันนี้จากประสบการณ์ที่เราได้พักอาศัยนะคะอยู่ซอยรามอินทราค่อนข้างหลายปีแล้วนะคะแหม่มก็จะคุ้นเคยกับเส้นทางนี้มากๆเลยอย่างรามอินทราเนี่ยเราจะไปตรงไหนก็สะดวกไปอย่างเราลงใต้ก็สะดวกนะคะพี่นัทไปราชบุรีอะไรอย่างงี้เนาะนครปฐมอะไรเงี้ยค่ะเดินทางสะดวกมากไปนนทบุรีไปปทุมอะไรงี้ได้หมด
นี่ นี่น้องแหม่มครับพอถึงรามอินทรา44นะครับซอยรามอินทรา 44 นะครับ
ค่ะ ค่ะอ๋อนี่นะคะอยู่หน้าปากซอย
ก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับผม
เลี้ยวซ้าย
ใช่ครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลย
รามอินทรา 44เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะทุกท่านตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมอาคารสำนักงาน ที่ ซอยรามอินทรา44 แยก 4 นะคะ อันนี้เราเข้ามาอีกสักนิดนึงนะคะ เราเข้ามาซ้ายขวาก็จะเป็นแบบเหมือน เป็นตึกนะคะ เป็นบ้านนะคะ บ้านเรือนของ ผู้คนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นร้านค้านะคะ หลากหลาย อันนี้เราผ่านอะไรนะ เดี๋ยวแมมดูก่อน
น่าจะเป็นโรงเรียน
อ๋อโรงเรียนเตรียมวิทย์พัฒนาสวยงามมากๆเลย
โรง เรียน ใช่ครับผม
เป็นโรงเรียนด้านซ้ายมือนะคะ
สวยงาม
โรงเรียนเตรียมวิทย์ เตรียมวิทย์อะไรนะเมื่อสักครู่ <laughs> พัฒนา
พัฒนา <chuckles>
<chuckles> ขออภัยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรตกหลุมลืมเลยทันที รถตกหลุมนี้แบบอ้าวลืมแล้วนะคะ
วิ่งตรงไปนะครับตรงต่อ่ไปนะครับผม
ใช ค่ะ เราก็ตรงไปเรื่อยๆนะคะ จากจุดนี้ปากซอยนะคะ เราเข้ามากลางซอยแล้วก็เหลืออีกประมาณสัก 150 เมตรเท่านั้นเองนะคะ เหลือประมาณ 150 เมตร
นี่แล้วก็เลี้ยวทางซ้ายมือนะครับผม
เราเลี้ยวซ้ายมือ เขาจะมีป้ายหมู่บ้านปัฐวิกรณ์ด้วยนะคะ แต่เราต้องเลี้ยวไปทางด้านไหนคะพี่นัท
ทางนี้ครับตรงมาเลยนะครับผม
ซ้ายอย่างเดียวเลยเนาะ เราผ่านร้านสัตวแพทย์รามอินทรา 44 นะคะ ด้านซ้ายมือ
นี่แล้วก็สังเกตนะครับซอยรามอินทรา
ค่ะ
44 แยก 4 นะครับผมตรงนี้นะครับ
ค่ะ โอ้
นี่
รามอินทรา 44 แยก 4 นี่นะคะ
เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ถึงแล้วนะคร
ป้ายสีน้ำเงิน โอ้โฮ สัวยจังเลยพี่นัทดูสิ
บโอ้โหใหญ่มากเลยนะครับผม
ดูดีเนาะ ใช่ ไม่แออัดนะคะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเราลงไปชมตัวอาคารพร้อมกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยว